เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องเหรอคะมีเรื่องอะไรที่ไปทำแล้วท้าทายไหมทำให้ตัวเองเกิดประโยชน์ยังไงสังคมเกิดประโยชน์ยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงค่ะ เรื่องที่เราอยากจะบอกก็คือว่าวัฒนธรรมกำลังจะหายไปแล้ว แล้วเราก็อยากจะมีเรื่องโดยการที่ไปขุดคุ้ยมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญว่าเนี่ยคือวัฒนธรรมการแต่งกายของเราผู้ใหญ่กับเด็กเราทำงานร่วมกันไหมว่าคุณคิดยังไงฉันคิดยังไงและอะไรมันคือสิ่งที่คิดว่าน่าจะใช่ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เราสามคนก็เป็นไทยลื้อค่ะ ก็จะมีน้องแก้วนวลแล้วก็เป้ ส่วนน้องนุ้ยก็จะเป็นชนเผ่าอาข่าค่ะ ไทยลื้อก็จะมีไทยลื้อลาว ไตลื้อลาวเนาะ ไตลื้อ12ปันนา ไตลื้อเชียงตุงเนาะ แล้วก็ไตลื้อไทยอะค่ะ ไตลื้อแม่สาย
ลื้อแม่สายส่วนมากก็จะเขาจะไม่แต่งตัวเป็นลื้อจริงๆเขาก็แต่งตัวแบบธรรมดา แล้วก็เขาจะแต่งในเฉพาะวันที่สำคัญ
แถวนี้เรียกว่าหมู่บ้านป่ายางผาแตกในศัพท์ของราชการ แต่ว่าเราก็เรียกผาแตกผาแตกเฉยๆเป็นหมู่10ค่ะ ก็จะมีทั้งอาข่าไทยล้วไทยลื้อไทยใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยลื้อไทยใหญ่เนาะ
เนี่ยถามเสือปัดสินใต้นี่หูเรื่องเหรอ
นี่
เสือปัดสินใต้หู
สินตา
เออหูเรื่องมีอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหรอ
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนนุ่งสินดอกสินลายนี่ก็สินตานใช้แล้วนี่
นุ่งสินดอกซื้อ
ก็สินดอกมันนี่ก็นี่เหอะมันนี่
ใส่อีไปอ่ะเป็นซ้ำใส่อี
เขาไปวัดไปไหว้นุ่งนี่
แล้วยุ่มได้เป็นซ้ำนุ่ง
ก็มันแป้งอ่ะ
หายาบ่
หายา
หายา
แม่ก็เฮ็ดเป็นอยู่นะทำเป็นอยู่นะ
ทำเป็นอ่ะ
เออ
ยังทำขาย
ทำขายไม่กี่เนาะ อันเราตรวจไปบ้างอยู่ดื้อใช้สินดื้อ
เราถามว่าเป็นคนสวยไหมมันไม่สวยหรอกแต่เวลาเราแต่งชุดธรรมดาอย่างนี้ออกไปข้างนอกไม่มีใครมองพี่แต่เวลาเราจะไปเป็นพิธีกรหรืออะไรเวลาเราใส่ชุดไทยลื้อไปปุ๊บเขามองกันเต็มเลยไม่ได้มองแบบว่าความสวยหรือเปล่าตกใจให้เขามีงานอะไรกันหรือเปล่าทำไมถึงใส่ถ้าใส่เมื่อไหร่คือคุณเป็นตัวประหลาดไปแล้ว
คือที่ผ่านมาเราทำเสื้อปลาซิ่นตาเราพยายามจะหาที่เขาทอผ้าค่ะทำกี่หายากมากและอีกอย่างเนี่ยแม่สายเขาขายผ้าเยอะเนาะ
ขายเยอะแล้วก็
ราคาถูกไงคะ
มันหาซื้อได้ง่ายด้วยครับ
วัยรุ่นที่เขามาเกิดมาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเรียนรู้จากพ่อแม่ที่เขาเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยพี่มันก็เลยหายไป
ศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหญิงและชุมชน ทำงานด้านการพิทักษ์ปกป้องและคุ้มครองสิทธิ
ก็ศูนย์ลูกหญิงชื่อเต็มๆอะค่ะศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหญิงและชุมชนเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ช่วยเหลือป้องกันแล้วก็ในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวการเข้าสู่กระบวนการการค้ามนุษย์อะไรเงี้ยค่ะการป้องกันก็คือจะมีในเรื่องของโรงเรียนทางเลือกให้กับเด็กกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ตามแนวบริเวณชายแดนกลุ่มเราก็ได้รับโปรเจกต์ซึ่งเราก็ได้คุยกันภายในกลุ่มว่าเราสนใจในเรื่องของการทำสื่อการผลิตสื่อเพื่อการพัฒนาเด็กเนี้ยค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นความเคลื่อนไหวของศูนย์แล้วก็กิจกรรมข้างนอกตามชุมชนเพราะว่าถ้ามีกิจกรรมที่สำคัญผมก็ถ่าย
จริงๆเราทำก็มันจะมี MV อยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นภาษาลื้อค่ะคือจะร้องเป็นภาษาลื้อแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ
ไตเติ้ลเป็นภาษาไทย
อย่าลืมเมืองเฮาอย่าลืมเมืองเฮาบอกว่าจะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่เขามาทำงานต่างถิ่นแล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปในชุมชนของตัวเองเนี่ย แม่เอ็มไปเหตุการณ์นะเนอะ
น้องคำเอ่ยจากบ้านเฮาไป
ให้น้องแก้วเป็นคำเอ้ยคนที่ เข้าไปสู่ในเมืองแล้วก็ ลืมทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องทำวิถีชีวิตต่างๆของไทยลื้อลืมพ่อลืมแม่แล้วก็ ไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอยู่ที่ไหน คือใดวายปอกคืนมา
แล้วก็นวลก็เป็นพระเอก
ล่างพองเบาขึ้นปอก ล่างพองก็สูญหาย จาดยินเสียดายลูกหลานไตสาวไตเฮยอย่าถ้าลืมไต ว่าเฮาเป็นไผ เจอจาดภาษาและเผ่าพันธุ์
พวกเราก็ทำผลิตสื่อมาเนาะหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรเพื่อพัฒนาเยาวชนเรื่องของ อบรมสถานที่ต่างๆซึ่งที่ผ่านมาเราไม่เคยทำสารคดีเลยเนาะ พอเราได้มีโอกาสร่วมงานกับทางพี่ๆทีวีไทยอะค่ะซึ่งมีคนมาเรียนรู้หลายๆกลุ่มค่ะมีกลุ่มชาวบ้านมีพระมีนักศึกษาจากมหาลัยแล้วก็อย่างพวกเราค่ะเป็นเด็กๆ สารคดีแรกนี่ก็เราพยายามจะสื่อในเรื่องของ เครื่องแต่งกายผู้หญิงไทยลื้อเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราอยากจะ เปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเราอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมานึกว่าเอ๊ะเราเป็นคนไทยลื้อทำไมไม่รู้ว่าชุดมันมีอะไรบ้างเรารู้สึกว่าเราอายนะแล้วก็เราพยายามจะทดแทนตรงนี้ค่ะในเรื่องของการทำเสื้อปัดซิ่นตากก็ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเอง
จริงๆคือเราอยากได้บรรยากาศบ้านที่เป็นไทยลื้อแต่ว่าในแม่สายนี้เราหาไม่เจอหาบ้านแบบนั้นไม่เจอเราก็เลยคิดว่าเราไปที่น้ำหลุกดีกว่าไปข้ามเรือ
นี่เรากำลังจะไปไหนพี่เป้
จะไปหมู่บ้านน้ำหลุกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศพม่าแล้วนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นเรือมา
วินมอเตอร์ไซค์
ใช่มีมอเตอร์ไซค์มารับก็ซ้อนกัน3คนเลย สามคนโอ้โหก็สวยนะภาพบรรยากาศสวยมีเป็นไร่นา
ดูถนนนะคะขรุขระอย่างมากเลยถ้าไม่ชำนาญ
ดูสิครับ
หมู่บ้านนี้เด็กเยาวชนจะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กเยาวชนก็จะเข้ามาทำงานในเมืองบ้าง เข้ามาทางไทยบ้าง ทำร้านอาหารบ้างนะคะ ที่เราจะไปถ่ายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาตำข้าวหรือเปล่าว่าวันนี้เขาจะทำขนมเส้นนะคะ อันนี้เมืองหรือเฮากะ เมืองหรือเฮา
เออ เมืองหรือเฮาเหรอนะ
บ้านเรือนเดี๋ยวนี้เจริญขึ้นเนาะ แต่ว่าวิถีชีวิตยังเหมือนเดิมก็คือทำขนมเส้นก็ยังใช้ครกเหมือนเดิม เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านที่มีไฟฟ้าค่ะ ก็น้ำก็ยังเป็นน้ำบ่อ เพราะว่าเขาก็ยังไม่มีน้ำประปา ปันฝ่ายเสเจ๊เราก็ให้ซื้อเปิ้นเอาไปให้ซื้อเอาตำหูกะ
เอาตำหูเลยเหรอ
ถ้าเราเป็นไทยลื้อเนี่ย เราเข้าไปเนี่ยก็เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติกันพอเข้าไปแล้วพูดภาษาเดียวกันคือเข้ากันได้อย่างเงี้ยค่ะ
วันค่ะ ที่เจ้าก็นุ่งมือล่ะ
มันได้ซักแต่กะ
เด็กชักตือ
เพราะว่าเขาเพิ่งใส่ไปวัด ก่อนจะมาก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เองครับ
แล้วเขาก็ถอนให้เรา
เขาก็พับไว้
วิล่าค่ะ
ยังไม่ได้ซักเลยว่ะหนูป้ายังไม่ได้ซักเลยไม่เป็นไรครับป้ายาย
ยาย
ก็ดีนะเขาให้ความร่วมมือดีมากครับ
แต่ถามว่าเขาห่วงไหมเขาก็ห่วงค่ะเขาบอกว่าเป็นสมบัติที่สืบทอดกันมาเขาต้องรักษาไว้เขาห่วง
เขาบอกว่า อันเนี้ยคือเขาต้องใช้ไปวัดไปวาแล้วตายมาเขาต้องใช้ลูกหลานเขาต้องสั่งลูกหลานเขาว่าจะต้องใส่ในวันที่ตาย เพื่อที่เขามีความเชื่อของเขาค่ะว่าตายแล้วจะขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยค่ะ
จังเลย
ปัดไปทางไหนอะ
ปัดมาที่ลงนี่
ปัดมาลงสายอะลงสายมา
ไม่ใช่
ฉันห้องก็ปัดลงผ้าก็มีและฉันก็ปัดลงใช้
ตีนมัน
ก็ถามว่าภูมิใจเขาภูมิใจมากค่ะจริงๆแล้วเขาตื่นเต้นมากเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขาได้พูดแล้วเขาก็มีความสุขนะพี่เนาะเขาบอกโอ๊ยเขาพูดแล้วเขามีรอยยิ้มแบบว่าเนี่ยเหมือนกับเขาสอนเราอะค่ะเหมือนกับว่าผู้เฒ่าผู้แก่สอนเราว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพวกเราถ่ายภาพไปว่าจะเอาภาพมาให้ดูก็ป้าเขาชอบมากยิ้มขอดูหน่อยขอดูหน่อยเป็นยังไงแกก็ชอบก็ยิ้มเพราะว่าแกไม่เคยถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เสื้อปัด เป็นเสื้อแขนยาว ไม่มีกระดุม แต่จะป้ายเฉียงมาผูกไว้ที่เอวด้านข้าง
มันดีกว่าอย่างที่คิดครับก็พอใจพอ70%
การเผยแพร่ในเรื่องของการอนุรักษ์เสื้อปัดซิ่นตาเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปเปิดให้คนไทยรู้ไทยลื้อให้คนไทยลื้อเองเนี่ยมันจะเป็นผลดีมากกว่าที่เปิดให้สาธารณชนที่เขาไม่ใช่ไทยลื้อเพราะว่าคือเขาดูก็เป็นความรู้ไว้ประดับของเขา แต่ว่าไทยลื้อเนี่ยเวลาเราได้ไปเปิดเนี่ย เรามีความหวังว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ก็เลยปรึกษากับพี่ๆเพื่อนๆค่ะว่าเราน่าจะนำไปเผยแพร่ตรงนี้ดูไหมว่าจะเป็นยังไงก็เลยติดต่อไปที่หมู่บ้านไทลือค่ะ
อาจจะมาประสานขอรวมกลุ่มไทยลื้อที่สนใจในเรื่องของเสื้อปลาซิ่นตาค่ะ แล้วก็ดูเรื่องของสารคดีที่เราทำขึ้นมา
เราตั้งใจว่าเราจะนัดวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย
พรุ่งนี้
3ค่ะ คิดว่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่เยอะที่เขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับไทลื้อค่ะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเรา แล้วก็เราเองจะได้ไปแลกเปลี่ยน แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วไทลื้อมันเป็นอะไรยังไง
อันไหนอันหูอันใหม่มันเป็นยังไงโหแล้ว
เป็นอะไร
ตัวเองทำสารคดีขึ้นมาแล้วก็ตัวเองก็อยากจะคือกุนหรือของเฮากุนเจ้าบ้านของเฮาได้หันแล้วก็อยากจะอนุรักษ์เรื่อง
ดีแล้วเอ๊ะเขายังอูลือได้จีเนี่ยอันนี้พอเขาชมเชยเนาะ
เสื้อปลาซิ่นตา
<laughs> ข้อชมเชย ข้ออนุรักษ์ซ้อนรุ่นน้องไปท่านเนาะ
แต่มันมีหลายภาษาบางกำก็แอก็พูด
นะ
ถ้าว่าเฮาที่มาเปิดในเปิดที่ไหนใด
ที่บ้านนั่นก็ได้แต่หันมันคนนั่งหาเขาคนเจ็ดแปดคนก็ได้แต่
เอามา
อ๋อ
ไปดูที่บ้าน
อันติบานเลย
ไอ้
ที่
เนาะ
ตัวนั้นก็
บ้านก็ได้
LCD มันติดฟ้าจัง
เอามากายกับคุณซิบคุณแม่มานั่งตองไอ้มาอู่กันแน่อีกกันน่ะ
เก่าคุณเก่าคุณชิบคุณ ถาเก่าคุณชิบคุณก็อันนี้ก็พอจะได้อยู่เนาะ <laughs>
ที่บ้าน
นับแต่อดีต บริเวณชายแดนไทยพม่า มีผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะกลุ่มคนไต ทุกปีที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในเครือข่ายพี่น้องชาวไตอยู่เสมอ อย่างเช่นปีนี้ ได้ร่วมกันจัดงานวัฒนธรรมชาวเครือไต ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันอันงดงามของชาวเครือไตกลุ่มต่างๆ สำหรับกลุ่มไตลื้อ เอกลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นความภาคภูมิใจ คือเครื่องแต่งกาย โดยเฉพาะเสื้อปัดซิ่นตา
เจ้าเอ้ยเจ้า
เราจะมาทำความรู้จักกับเสื้อปัดซิ่นตาให้ดีขึ้น โดยเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวไตลื้อที่พม่า ซึ่งติดกับชายแดนไทย บริเวณอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
หน้าบาดเดียววันนี้ฟังต่อปโตเป่าตุนเต็มหมูสียังกาโกมันตุและปีเนยมันลูกก่อนย้อนเปอหวังกินโดยมากเป่าและคักมันโปดีและปีเอ้ยวันหลายปีมาก็จับหน่วยมันลูกเก่งหวังว่าดีได้กินเตในลุมปัดลุนเส
ถิ่นฐานดั้งเดิมของไตลื้ออยู่ที่ 12 ปันนาประเทศจีน ต่อมาอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ในพื้นที่ทั้งในประเทศพม่า ลาว และไทย ไตลื้อเป็นชนชาติรักความสงบ เคารพนับถือดวงวิญญาณบรรพชนที่คอยควบคุมพฤติกรรม การดำรงชีวิตและสังคม ปัจจุบัน วิถีชีวิตไตลื้อที่บ้านน้ำหลุกเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โดยเฉพาะเครื่องแต่งกาย
เปิ้นเฮ็ดกันใส่มเดียวนี้อ่อนหน่อยมเดียวนี้คนเฒ่ามันเนินนั่นน่ะ
เปิดว่าสร้างร้อนใส่อะตอนเนี้ย
มเดียวละอ่อนก็ใส่อยู่ฉันพองก็ ละอ่อนเปิ้นสอบคำสอบ
สินตาเนี่ย เพราะกดสื่อข้าว ไม่ป่าเนี่ยมียิบสือปัดเพราะกดสื่อข้าว หน้าโตแล้วก็นุ่งสินปัด นุ่งเงินสินแช่งตีนเคี้ยว
และบิ้มซ้ำใส่เสือปัด
มันหอนเสือยาวเลยเนาะเดี๋ยวคนนุ่งเสือบางเสือปัดข้าวของโกสินตาน่ะเนาะ
เสื้อปัดและสินตานั้นเปิ้นใส่เปิ้นมือวัดมือตานั้นฉีเกินเปิ้นจึงใส่อยู่ไว้ธรรมดาจึงเปิ้นใส่ละ
แม่ก็จ้างอยู่เย็บโคตรมือตัวหน่อยมาละ ได้จัก
แต่สำหรับคนรุ่นเก่าอย่างอุ้ยล่า ยังคงผูกพันกับเสื้อปัดซิ่นตา เสื้อปัดซิ่นตา มีคุณค่าและมีความหมายต่อชีวิตเสมอ
เอาไหลกึดเอาคนเดียวนั่น
อันนี้เปิ้นกึดสมัยมันได้สมัย12ปันนาแหละแต่เมือง
12ปันนาในอยู่ปูนเกินของเฮานี่หรือเมืองลอยเมืองยอง เฮานี่เป็นไตลอย
12ปันนาสมัยก่อนสมัยแม่อูเขาเป็นสาวก็ใส่ฉันจีแหละ
เออ
นี่ตีนก็เป็นสีนี่ยังพยายามใส่ซ้ายตัวนี้
จียาเปิ้นเอาปัดไปตรงนี้อ่ะ
เสื้อปัด
ปัดมาตั้งนี้
เป็นเสื้อแขนยาวไม่มีกระดุม แต่จะป้ายเฉียงมาผูกไว้ที่เอวด้านข้าง ชายเสื้อยกลอยขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนซิ่นตาประกอบด้วย3ส่วนคือ หัวซิ่น ปกติมักเป็นผ้าสีดำ ตัวซิ่น นิยมใช้ผ้าแถบลายขวางลำตัวหรือเรียกว่าลายตา และตีนซิ่นต่อเชิงด้วยผ้าสีพื้น
สมัยสืบปัดฉินตานี่สมัยตะโมโหตะโมโจปูโจมอนอ่ะ โมโจปอโจเมละเต็มได้ละมปัญหาเปียงอันจีมาละ แล้วก็อียาตัวก็มันจังสะ ไทยก็มีเหมือนกันกูกุนกูกุนนะจากคุณเท่านั้นนะเอาโลอันนี้มีละ
เป็นสังไรยาลามได้
ลำไดลำไดไปซื้อนี่ปนก็สีหิเชกวาง สีหิเชเปิง จะดูเตะก็มีก็สืบปัดฉินตานี่ละนี่มีก็อย่างเดียวนี่ละอย่างอีละมีก็มันได้
ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นกระบวนการผลิตเครื่องแต่งกายของชาวไตลื้อ จึงพัฒนาจากผ้าฝ้ายทอด้วยกี่เปลี่ยนเป็นผ้าหลากสีหลายชนิด ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
แล้วเขาเป็นคนเฒ่านะเขาที่บอกเอาหน่อยซื้อว่ามึงเอาหน่อยละ
ก็หน่อยก็มันทาลาเนยก็ขึ้นเขาขึ้นฟังเนี่ยเขาขึ้นเจอหรอกอ่ะ เขาขึ้นเจอกุนเถาสมัยเก่าหรอกอ่ะหางเรานี่เจอนี่เจอกุนเถากุนเถาว่าไว้เขาก็เจอหรอมันใจ
แม้เครื่องแต่งกายของชาวไตลื้อ จะถูกปรับประยุกต์สีสันและดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงรูปแบบและเอกลักษณ์ที่ภาคภูมิใจไว้ได้จนถึงปัจจุบัน
เนี่ยก็เสียหีปอหอยเม กุนเถาก็กันติดตายมันก็สั่งไปอันนี้เนี่ยมันมีกูสุดกูสุดเนอ แต่ตายมันยังได้ขึ้นฟ้าวะเนอกุนเถา
อันที่เอาเด็กมาให้เขาดูเพราะว่าเขากลัวผิดพลาดเนาะ มันใจแตะอันเนี้ยตามปอเขาดูก็มันก็ 70-80% แล้วเนาะ พอน้ำลุกกับแม่ซ้ายเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนั้นนะพอน้ำลุก มันเป็นคนเจอสัตว์ไต้ลือแต่มันอยู่ไล่หมู่บ้านมาพร้อมกัน แม่ซ้ายเนี่ยมันมีกุนเมืองมีจิ้นมีอาคารจังมันมาผสมผสานแต่จะรักษาเดี๋ยวต่อที่น้ำลุกเดี๋ยวต่อภาษาได้
เนาะ เหมือนดังเนื้อเขานี่สมัยก่อนนี่อันมียิงก็ต้องหมอปั่นฝ่ายกันปั่นฝ่ายกันปั่นฝ่ายหมอก็ไม่ได้โพนะตัดเสือตัดโคหรือโคนุ่ง โคก็ไปเฮ็ดไทยเฮ็ดนามาเลงลูกเลงเม่แต่เมื่อเดือนเขาก็กลายพันธุ์ไปพองละมาหันแอเขารุ่นใหม่น่ะประทับใจดีใจขนาดที่แอเขา มีความคิดที่จะมาอนุรักษ์เกี่ยวกับไทยลือ
เสียงตอบรับดีค่ะพี่เขาให้ความสนใจ
ใช่ ถึงแม้แบบเราทำมาเหนื่อยอะแต่แบบมาถึงวันนี้แบบเห็นเขาแบบดูแล้วมีรอยยิ้มอะแบบโอ้ยภูมิใจอะเออเราก็ทำได้อยู่นะ
ก็ดีที่วันนี้ได้มาเปิดให้อย่างเขาเป็นประธานที่เรืออะไรหลายๆอย่างเขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะ เป็นกระบอกเสียง ช่วยเราประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเพราะเขาก็อนุรักษ์เรื่องวัฒนธรรมประเพณี
พอเสียงตอบรับดีเราก็หนักใจพอสมควรค่ะเพราะว่าเขาก็ฝากความหวังไว้กับเราว่า เราจะเป็นเยาวชนที่จะมาช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างเช่นเราทำสารคดีเรื่องเสื้อปัดซิ่นตาก็อยากจะให้ทำวิถีชีวิตหรือว่าประเพณีอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
และแต่ว่าอย่างที่เฮาวิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือวัฒนธรรม หรือความเจอต่างๆก็ยังหลายอยู่
ประวัติความเป็นมาของไทยลื้อ แล้วก็การแต่งกายอาหารวัฒนธรรมประเพณี การเกิดการคติความเชื่อศาสนาอะไรอย่าง แต่ละอย่างเนี่ยมันมีหัวข้อไว้แล้ว
ผู้ใหญ่ก็ให้ความสำคัญกับเด็กเนาะแล้วก็ให้ความสำคัญกับ การแต่งกายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคงไม่มาถือกล้องมาถ่ายทำอะไรอย่างนี้หรอกดีแล้วที่เยาวชนขึ้นมาถ่ายทำก็ถือว่าดี
ถามว่าอยากทำไหมถ้ารุ่นพ่อรุ่นอะไรเงี้ยเขาต้องการเงี้ยซึ่งเราก็เป็นเยาวชนเราน่าจะมีส่วนหนึ่งในการช่วยแต่อย่างที่บอกค่ะทำสคริปต์มันคือปัญหาใหญ่มาก
เหนื่อย ใช่ครับ
เรื่องถ่ายทำนี่โอเคเนาะ
โอเคถ่ายทำตัดต่อแล้วก็
location อะไรเงี้ยก็โอเคค่ะถ้าเรามีสคริปต์อย่างดี
โอเคครับ
<laughs> ปอเขาเกิดเอปอเขาอยากจะอนุรักษ์แบบใดอะ
ที่ต้องนุ่งเสื้อผ้าไทยลือปากภาษาไทยลือเมื่อเท่าปากต่อลูกนอกลูกก็ปากลือ
เขาไม่ไข่แต่งชุดไตลือเขาไม่ไข่อูภาษาลือเป็นแอเกิดซื้อ
ก็ได้บอกว่าคืออูลือเฮาเป็นลือแล้วก็ต้องอูลืออีกจ้ะ มันต้องลืมกำลือเฮามันต้องลืมเชื้อชาติเฮาที่เกิดมาเป็นลือ
กันเขาจะต้องเรียนเป็นแบบเนาะ มันก็ เป็นรอย
ภาษาก็เริ่มจากร่อยล้อพร่ามัวเจือจางแล้วก็สุดท้ายก็หาย ตามที่เป็นประเมินไว้100 ปีข้างหน้า60 ภาษาในโลกนี้จะสูญหายจากโลก
เฮานี่ซีเต้นเลยกะ ปาดเต้นนี่
ก็ทำให้เราคิดมากขึ้นนะคะพี่ หนูจะเป็นคนที่เจอกับงานวัฒนธรรมเยอะมากๆ คือเจอแทบทุกวันเลยกับการจัดรายการ แล้วก็มีงานประเพณีอะไรคือไป แต่ว่ายอมรับตัวเองก็คือแบบไปคือเราทำแค่หน้าที่ของเราก็คือไปพูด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 ภาษาโอเคเราพูดได้ก็คือตามนี้คือจบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้คิดถึงว่า จะต้องแบบศึกษาอะไรมากมายขนาดไหนจะต้องเห็นความสำคัญเรื่องการแต่งกายไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูเคยทำมาวันนี้พอได้ฟังก็รู้สึกว่ามันสำคัญจริงๆมันบ่งบอกว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นสารคดีเสือปัดซิ่นตาที่เขาทำมาแล้วเราก็ คิดว่าอยากจะหื้อทาง พ่อเขาไปเผยแผ่ต่อแถมอีก
รับมอบ
จ้าจ้าจ้า